ช่วงนี้ครับ Ethereum Transaction ครับ Surge นะครับคือสูงขึ้นแบบสุดๆเลยนะฮะโอ้โห ค่าแก๊ส Ethereum สูง ในขณะที่ Active Account นะฮะคือ Account ที่มีความ Active เนี่ย fall ตกลงนะครับ year to date อันนี้ภาพค่อนข้างไม่ค่อยดีนะฮะ ก็คือ Active Account อุ้ยพี่บิ๊กมันคนไม่ค่อย Active คนไม่ค่อยโอนทำไมค่าแก๊สมันสูงเป็นไปได้ยังไงนะฮะ ผมก็จะบอกว่ามันสูงจาก เอ็น เอฟ ที นะฮะ นี่ เอ็น เอฟ ที กับไอ้ Yield Yield ทั้งหลายเนี่ยมันมันมีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ็น เอฟ ที ดูเหมือนจะกลับมานะเนี่ย Block X Yacht Club เนี่ยมีการ launch อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ไปทำเอาค่าแก๊สของ Ethereum Spike ขึ้นมานะอันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าไอตัว Active Account เนี่ยไม่ได้ดีนะครับ อยู่ในจุดที่ year to date low นะครับต่ำที่สุดในรอบปีเลยนะฮะ อันนี้น่าสนใจมาก ๆ ก็เป็นภาพที่ย้อนแย้งกันนะฮะ ไอตัว Active Account ต่ำสุดในรอบปี แต่ในขณะที่ทางค่าแก๊สสูงขึ้นนะครับ นี่แหละผมถึงบอกไงว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยจะโดนตาอยู่เอาขึ้นไปแซงก่อนหรือเปล่า ช่วงนี้ถ้าเด้งแรงเนี่ยมันอาจจะไปอยู่แถวๆค่ายสีเหลืองหรือเปล่านะฮะ อ่าไม่ต้องบอกกันเยอะนี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนอาจจะวิ่งไปแบบนั้นนะครับ